โอเค โอเค ไปเอาขี่รถกลับบ้านกันดีกว่า โอเซโอเซไม่ได้สอน เสียงตดนี่ช่างไพเราะอะไรอย่างนี้ ไอโยโย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง SUPERWINX one นะจ๊ะผม เราก็แซงเอาผ่านแบบปล่อยมือโชว์ไปเลย เออ อากาศร้อนนะวะวันนี้ไหม ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ดูซ้ายดูขวาดีๆนะเว้ยไม่จอดตรงนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สภากาชาดไทยเขาจะว่าอย่างเงี้ย หมวกใส่มาเจอซะ โยขวาหวักยูเทิร์นได้เหรอลองเบิ่งเหรอ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะที่กลับมารับชมใหม่และเก่านะครับผม สำหรับคนที่มาใหม่ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่มานานแล้วก็โอ้โตโตโต โคตรแรงอะครับพี่เอ็กไซเตอร์ มันเอียงว่ะคันมุมกล้องนี่ เดี๋ยวต้องไปตัดนั่นล่องตัดนั่นออกอยู่บ้านตัดตรงขวาแล้วมันปุ๊บออกเออขันไม่ ต้องหาตัวยาวๆกว่านี้มาใส่น็อต โอ้ เมื่อย เมื่อยขาจังเลย เมื่อไรเนาะ จะเป็นวันของเราจะได้มีบิ๊กไบค์งามๆกับเขาขี่สักที วันนี้อย่างวะ อ้าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะงวกซ้ายแล้วก็งวกขวาดูไม่มีไปหรอกครับผมรออะไรล่ะ ร้อยรถเข้ามาหาเลย บ้าหรือเปล่า เอาเราเรียนแบบน้องๆหนูๆ การขับรถมือเดียวมันอันตรายมาก เกียร์ห้าก็ล่อไปร้อยกว่าได้ อาสามมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ลำดับความสำคัญของเราก็คือ ยูฮู ไม่ต้องแซงพี่เดี๋ยวผมแซงเอง ก็บอกแล้วไง ว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่เองน้อง ใส่ให้สุดไม่มีคำว่าหยุดมีแต่คำว่าไป ก็เข้าเขตพื้นที่จังหารเราก็ต้องลดความเร็วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานหรือว่าเวลาเขาจะมาตลาดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องชะลอหน่อยโอเคตามนั้นเราเคารพกฎจราจรอยู่แล้ว โอ้ยูเทิร์นแบบโคตรโหดนะบอกเลยเจ้านี่ ตัดเข้ามาปั๊บแป๊บ คุณแม่ขอไปก่อนนะครับคุณแม่ เฮ้ย Exciter นั่งแซงไปเลย ชิวๆอ่ะบอกเลย ดมดากอาสามพี่ไปน้อง <laughs> ขนาดนั่งแช่นะเนี่ยไม่ได้นั่งแบบหมอบแล้วเนี่ยร้อยสามสิบเฉย บ้าเอ้ยแสดงอะไรขนาดนี้ บ้าเอ้ย เราไม่ค่อยเสี่ยงกับไฟแดงเท่าไหร่วะ บี เอ็ม บี เอ็ม สัตตามมา บี เอ็ม บอกนั้นพาไฟแดงกูว่าแล้ว นี่แหละเหตุผลที่กูไปขี่ตามมัน บ้าเอ้ยขับรถฝ่าไฟแดงแหมอย่างวะ โคตรมาง่ายอ่ะ เอาชิบหายผมไม่ได้ดูแบตอ้าวแบตพี่จะหมดถ้ามันตัดไปก็แสดงว่าแบตหมดนะจ๊ะ เบียดขึ้นเสยได้ว่าเย็ดเจ๋สีข้าวเดียวนึง มันต้องแบบนี้นานๆทีตดตุ้มตุ้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเออสะใจ สะใจคนดูไม่ใช่สะใจผมหรอกสะใจคนดูครับ บ้าเอ้ย ไป let's go เนี่ยเราก็รอให้มันไฟเขียวเราค่อยไปครับผมแล้วก็ตบเข้าเลนในตำรวจมาก็ช่างเขาดิ ผมไม่กล้าวิ่งมาขวางเราหรอก ขี่แม่งเลนในอะกูไม่ขี่เลนนอกเลย จะขวางพี่ก็ต้องหารถแรงๆหน่อยนะน้อง <laughs> เนี่ยไฟออกข้อเลยดอกนี้บอกเลย ตุ๊บแต่ละทีนี่มีร้องโอ้ช่วยด้วยโอ้โหรถโคตรเท่ อะไรจะขนาดนี้ เท่เกินไม่ไหวเอเบียสก็ขึ้นดีกูจะเท่เอ้ย มาเอ้ยเอเบียสมาบ่แดกขึ้นมาอย่างวะ มาว่าเราประทานเดียวมึงเนี่ยเอเบียส สวัสดีโอ้ไม่ได้ปิ้งไก่ <laughs> อ๋อก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม เราไม่ค่อยเน้นแรงเราเน้นปลอดภัยแล้วก็เล่นโค้งแค่นั้นแหละ
ประสานงานประสานงบประมาณเพื่อพัฒนาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อเทศบาลตำบลดงสิงห์เจริญก้าวหน้าปัญหาของพ่อแม่พี่น้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
อ๋อ กูได้ตีเดียวกับสีเพลงหาขวางเอ้ย
นายกมลชนกศรีเชียงขวางหรือจารุวรรณชนโนราชเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองขอจับมือกับกลุ่มพลังใหม่เพื่อไทยดงสิงห์เขตสองเบอร์เก้าถึงเบอร์สิบสองผู้มีวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาเบอร์เก้าเบอร์เก้านายนูเดือนสุวรรณมาศเบอร์เก้าอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านเปลือยตาลหมู่สิบหกคนจริงพูดจริงทำได้
เขตชุมชนรถความเร็วนะจ๊ะวัยรุ่น อีเวนก็ขึ้นว่าแมงเดียนโค้งเฉย <laughs> โคตรเมื่อนนะยัดเค โอ้เซ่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  อ้าว